ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ Deenol ทั่วประเทศไทยนะครับเมื่อนี้อภิชาครับมาเวอร์ชันภาษาอีสานนะครับเมื่อนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองซ่อนนะครับบ้านหนองซอนตำบลหนองซ่อนนะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับเมื่อนี้ผมได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะครับ ลูกค้าที่ได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม G Arvee นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเองก็ยังอยู่นะครับกับ ผู้ที่ได้นะครับได้มีโอกาสได้ลองทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม G Arvee ของเราก็คือแม่ทองศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับแม่ทองศูนย์ครับสวัสดีครับแม่ทองศูนย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ทองศูนย์เอ่อ อายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบแปดปีจ้ะ
ห้าสิบแปดปีเป็นคนมหาสารคามแน่นอนแม่เนาะ
จ้า
ครับผมที่นี่อายุห้าสิบแปดปีปัญหาก่อนคิดว่าสิได้กินอาหารเสริม G Arvee นี่มีปัญหาสุขภาพแนวไหนครับแม่
คือเป็นไทรอยด์มาก่อนแล้วก็เมื่อยหลายแหมจ้ะ
เป็นโรคไทรอยด์นะครับเป็นมาจากปีครับแม่
จ้า เป็นมาประมาณสิบปีนี่ล่ะจ้ะ
โอ้นะครับเป็นไทรอยด์มาสิบปีไปหาหมอตลอด
จ้า จ้าไป
นะครับหาหมอในสุปีให้สุเดือน
สามเดือนเทื่อจ้ะที่หมอนัด
ไปหาหมอสามสามเดือนเทื่อนึงนะครับแล้วไปหาหมอมาแล้วสิบปี
จ้ะไปเอายา จ้ะ
อาการมันเป็นจังไดมันดีขึ้นหรือมันแย่ลงหรือมันจังได ที่เขาไปหาหมอคุณหมอมาแล้วนี่อาการเฮามันเป็นจังไดครับ
มันก็บ่ดีขึ้นล่ะจ้ะ ก็ ก็ยังเหนื่อยยังหายใจบ่อิ่มอยู่คือเก่า ยังหงุดหงิดอยู่คือเก่า
เมื่อย
จ้ะ
เมื่อยหลายนะครับเห็นคนหลายๆนี่ก็หงุดหงิด
จ้ะ
บ่ต้องมาให้มาเว้านั่งใกล้คนนี่บ่เอาแน่นอน
จ้ะ
นะครับที่นี่ครับเอ่อจังไดที่ได้คิดว่าได้สิได้กินอาหารเสริมตัว G Arvee ของเฮานี่นะครับก่อนอื่นได้กินอาหารเสริมตัวอื่นมาบ่
ก็ได้กินอยู่จ้ะ
กินมาหลายตัว
จ้ะ
มันเป็นจังไดมันดีขึ้นหลายปานใด
ก็ ก็ดีขึ้นแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าก็กินไปเรื่อยเรื่อยก็คือคือเก่า
ครับ โอ้ก็คือกินไปเรื่อยๆก็
จ้ะ
บ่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 ดีแต่ก็บ่บ่ซมันก็ส่งๆซื่อๆ
จ้า
ครับสิให้มั่นใจให้แบบประเภทคือตัวนี้บ่มี
จ้า
อ่ะที่นี่ครับที่นี่ผู้ใดแนะนำให้กินตัวนี้ครับ
คือป้าแก้วกับป้าเพ็งนี่ล่ะจ้ะ
โอ้แม่แก้วแม่เข่งเฮานี่ครับป้าแก้วป้าเพ่งเฮานี่แหละเพิ่นแนะนำให้กินแล้วเพิ่นว่าจังไดคือกล้าตัดสินใจสิกิน
จ้ะ เพิ่น เพิ่นแนะนำก็
คือเห็นอีหยังเห็นว่าเห็นว่าจังไดเห็นว่าเพิ่นกินดีคือว่าจังได
กินแล้วก็ ก็เพิ่นเพิ่นกินดีเห็นการเปลี่ยนแปลงในเพิ่นเกิดขึ้น
อืม อืม
บ่ว่าสิเป็นผิวพรรณ
ครับ
หน้าตาแล้วก็ อาการที่เพิ่นเป็นนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเซา
อ่ะ โอ้เพิ่นว่าเซา
เพิ่นว่าเซา
เฮาก็เลยมั่นใจ
จ้ะ ก็เลยมั่นใจจ้ะ
อยากลองกินเบิ่งเอาที่นี่ครับพอกินไปแล้วมันเป็นจังได
กินไปแล้วก็รู้สึกว่า เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยล่ะจ้ะ แต่แผงแรกสิบ สิบเม็ดแรกล่ะจ้ะ
สิบเม็ดแรก
จ้ะ
ที่เห็นผลนี่ครับบอกให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังนิดนึงไอ้ที่ว่าเห็นผลนี่เห็นแบบใดครับแม่
เห็นก็คือว่าแต่ก่อนนี่ระบบการหายใจนี่ก็หายใจ บ่เต็มอิ่ม
อืม
หายใจคือจั่งใจสิขาดนี่ รู้สึกว่าเหนื่อย
ครับ
หอบย่างก็ย่างไปแค่
ครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็เมื่อยก็เซาแล้วนะจ้ะ
อืมครับ
แล้วบัดนี้ก็มากินแล้วก็รู้สึกว่าลองย่างเบิ่งยามมื้อเช้าย่างเบิ่งก็บ่ว่าแต่ย่างล่ะแล่นก็แล่นได้ไกลซ้ำแหมจ้ะ
อืม
ได้เป็น
แค่สิบเม็ดแรกนี่
จ้า แล่นก็ได้เป็นกิโล
โอ้โหนะครับ
ลองแล่นเบิ่งทั้งขาไปทั้งขากลับก็คือจั่งแล่นได้ก็เลยมีความติดใจก็เลยมาหาเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ
อืม อืมกินไป
ก็เลยสั่งมา มากินอีกเรื่อยเรื่อยก็คิดว่าถูกเจ้าของแล้ว
อีกจะกล้องกินไปจะกล้องแล้วตอนนี้
กินสี่กล่อง กล่องห้าก็กำลังซื้ออยู่นี่ล่ะจ้ะ
โอ้กองหากำลังสื่อนะครับแล้ววิธีการกินบอกพี่น้องเขานิดนึงครับจริงๆเขาให้กินเช้าสองเม็ดแลงสองเม็ดกินจักเม็ด
อั่น แผง แผงแรกนี่ก็กินเช้าเม็ดแลงเม็ดจ้ะ เพราะว่าบ่รู้จักบัดนี้ก็เลยให้ป้าแก้วโทร
อืมครับ
โทรถามเพิ่นนั่นล่ะจ้ะก็เลย
ครับครับครับ
ก็เลยว่าถ้ากินเช้าสองแลงสองนี่ก็สิได้ผลดีมากขึ้นก็เลยลองเบิ่ง
อืม ก็เลย เช้าสองแลงสอง
ก็รู้สึกว่าเห็นผลคือว่าล่ะจ้ะก็ก็ดีทุกอย่างเลยบัดนี้รู้สึกว่าอาการปกติทุกอย่าง
เห็นผลขึ้นเลย ครับครับ
ระบบการหายใจก็ปกติแล้วก็
คือคนบ่เป็นโรคเลยว่าซั่นเถาะตอนนี้
จ้าจ้า
อืมครับ
แล้วก็ตานี่ก็แจ้งเห็นหุ่ง แต่กี้มัวต้องใส่แว่นตาบ่เห็นหุ่ง บ่ว่ากลางวันกลางคืนอ่านหนังสือหยังก็ต้องใส่แว่นตาหมด
โอ
เดี๋ยวนี้บ่
้
บ่จำเป็นต้องพึ่งแว่นตา
โอ้อ่านหนังสือก็ได้แล้ว
อ่านหนังสือก็ได้
แนมจักซี่ก็แนมเห็นแล้ว
จ้า
ไทรอยด์ก็ได้สายตาก็ได้อีหยังได้อีกผิวพรรณได้บ่
จ้า แล้วก็ยังมีผิวพรรณอีก ไปไสก็มีแต่คนท้วงอยู่จ้ะ
หน้าใสหน้าผ่อง
จ้ะ จ้ะ
ระบบใดแน่อีกระบบเนื้อหนังมังสาระบบมดลูกมันหยังดีขึ้นบ่ครับเป็นจังได
ดี ดีขึ้นหมดจ้ะ
ห่วย
ว่าแม่นดีขึ้นหมดล่ะจ้ะ
อืมครับอายุเท่าไหร่ก่อนครับห้าสิบแปดปี
ห้าสิบแปดจ้ะ
ห้าสิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับอายุห้าสิบแปดปีและทานอาหารเสริมเข้าไปเห็นผลตั้งแต่แผงแรกนะครับบ่ว่าแต่สิไทรอยด์ครับไทรอยด์นี่นะครับเป็นโรคหลักแต่ว่าสิ่งที่นะครับคุณแม่ได้นี่ได้หลายอย่างเลย
ได้หลายอย่างจ้ะ
ผิวพรรณก็ได้นะครับหน้าตาก็ได้ระบบภายในก็ได้
จ้ะ
นะครับแข็งแรงแล่นออกกำลังกายก็ได้โอ้นะครับอยากให้แม่ทั้งสุขนะครับบอกฝากบอกพี่น้องเฮานิดนึงนะครับคนอีสานบ้านเฮาที่ยังบ่กล้าตัดสินใจสิกินนี่คันผู้ใดได้ฟังเทปนี้เว้าให้เพิ่นฟังนิดนึงเอ้ากล้ากินจังไดบอกเพิ่นแหน่
จ้ะ จ้ะ ก็อยากบอกพี่น้องเนาะ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายนั่นล่ะ ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็อยากให้พี่น้องลองกิน ลองใช้เบิ่ง เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็บ่ บ่เป็นคนที่จะบ่ชอบเชื่อหยังมักง่ายดอก
เออ
อันใดก็กินมาหมดซุอย่าง ถูกแพงกินมาหมด แต่ว่าก็บ่เห็นผล
อืม ครับ
ก็ ก็มา มาลองกินตัวนี้เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลแล้วก็ แล้วก็มั่นใจว่าถูกโรค ถูกทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย ก็ ก็ตัดสินใจสามารถที่จะซื้อได้หลายหลายกล่องได้เลยล่ะจ้ะ
เออ
ก็อยากบอกพี่บอกน้องว่าก็ให้ลองเบิ่งจักกล่อง แค่กล่องเดียวก็ได้ผลแล้วค่ะ ก็ให้พี่น้องซื้อกินอยากให้พี่น้องส่วงเซาคือกันค่ะเพราะว่าการเจ็บเป็นนี่ก็ทรมานหลาย
ครับ ครับ
เพราะว่าเคยเป็นแล้วก็ทรมาน
ครับ อืม
อยู่จั่งใดก็อยู่ยาก กินก็ยาก นอนก็ยากเฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็นตาอยู่หงุดหงิด
อืม ครับ
เทิงซึมเทิงเศร้าเป็นคิดไปทั่ว บัดนี้ก็กินแล้วก็รู้สึกว่าสภาพกายก็ดี
โอ้
สภาพใจก็ดีกลายเป็นคนร่าเริงบัดนี้
อืม เอาเป็นคนละคนซ้ำมาเท่านี้อืม
มาเล่น จ้ะ มาเล่นนำ อั่น อั่น ป้าแก้วป้าเพ็งนี่พากันเว้านัวหัวม่วนซุมื้อ ม่วนเพราะว่าใจม่วน
มวนคือผู้สาวเลยมาเท่านี้
จ้ะ <laughs> สุขภาพดี <laughs> สุขภาพดีใจดีแล้วสุขภาพดีแล้ว
นะครับ มาที่นี่เออ
โอ๊ยบ่อยากเว้าดอกออนซอนจ้ะ
โอ้ยเนาะเป็นสาวเป็นสาวขึ้นเป็นสาวขึ้นมาที่นี่อายบ่ที่สิไปบอกคนเจ็บไข้ได้ป่วยอายบ่ครับคิดว่าขันย่างไปพ่อเขานี่สิอายที่สิบอกเขาบ่กล้าบ่
บ่อาย บ่อายจักเม็ดเลยจ้ะเพราะว่าที่ผ่านมานี่สุขภาพร่างกายมันบ่เป็นจั่งซี้
บอกด้วยหัวใจ อืม
เดี๋ยวนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวนี่หลาย
โอ้บ่อาย
แม้แม้แต่ไปไสเพิ่นก็ท้วงอยู่ก็สิบ่อายนั่น เพิ่นก็ว่าเป็นหยังคือ
อืม
คือบ่คือเก่าเป็น
เอาละบ้านหนองซ้อนนี่ผู้ใดเห็นหูจักเฮานี่แม่นฮู้หมดว่าเฮาเป็นโรค
จ้ะ ไทรอยด์
ครับผมเป็นโรคไทรอยด์แล้วก็สุขภาพบ่ดี
จ้ะ
แต่เห็นตอนนี้เขาเจ้ากระท่วงหมดสุคน
จ้ะ
อันที่นี้นะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านหนองซ่อนนะครับผมได้ได้ฟังเทปนี้นะครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องมหาสารคามหรือว่าอีสานบ้านเฮาทั่วประเทศนะครับคันฟังภาษานี้ออกนะครับนี่คือคำยืนยันนะครับนี่คือคำยืนยันจากพี่น้องนะครับผู้ป่วยอีหลีนะครับทุกทรมานอีหลี
จ้ะ
นะครับก็ชีวิตว่าแม่ทั้งสูงนี่ก็ซ้ำว่าได้เกิดใหม่ผู้หนึ่งผู้ละนะครับก็ได้ความเป็นสาวกลับคืนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อความมั่นใจครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ให้ท่านได้กินได้ใส่เบิ้งเนาะแม่เนาะสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองนะครับอยู่มหาสารคามนะครับก็อยู่กับแม่ทองสุขนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับไปเพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้โอกาสหน้านะครับสิมาติดตามนะครับหลังจากแม่ทั้งแม่ทองสุกเฮากินไปแล้วไปหากล้องหกกล้องเจ็ดกล้องแปดกล้องแล้วนะครับอาการสิดีขึ้นแบบใดสิมาสัมภาษณ์อีกเทื่อนึงนะครับสำหรับวันนี้ผมกับแม่ทองสุขต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ ดีค่ะ